เบิร์ดแฟนแตงโมค่ะถูกด่าแรงนะคะว่ายิ่งกว่าปลิงอีกไอ้หมอเนี่ยไอ้เห็บเกาะแตงโมเพื่อชื่อเสียงของตัวเอง ต้องบอกว่าแม้นักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดาหรือว่าแตงโมภัทรธิดานะคะจะจากไปเป็นระยะเวลาหกเดือนกว่าเจ็ดเดือนแล้วก็มันยังมีความรักความคิดถึงอยู่คุณผู้ชมคนรักกันถูกต้องไหมคะหลายคนก็ต้องบอกว่าเออยอมใจคุณเบิร์ตนะคิดถึงแตงโมแน่ๆเลยคือหลายๆคนซึ้งใจแล้วก็เห็นว่าเบิร์ตเนี่ยรักแตงโมจริงๆหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็เห็นว่าเออระยะเวลานานแล้วแต่ว่าเบิร์ตไม่เคยเปลี่ยนเลยหลายๆคนก็คิดถึงแตงโมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะต้องบอกว่าเบิร์ตแฟนหนุ่มของแตงโมเนี่ยเออช่วงนั้นอ่ะเหมือนเขาก็ hurt อยู่คิดถึงตลอดเวลาเลยมักจะโพสต์ภาพของแตงโมไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่อที่อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำอยู่บ่อยๆนะคะจนกระทั่งล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้วันที่เก้ากรกฎาคม เก้า เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขออภัยค่ะเก้ากันยากลับมีชาวเน็ตคนหนึ่งโพสต์ข้อความ ที่แบบในทำนองที่แซะนะคะแล้วก็โพสต์ภาพของเบิร์ดรวมถึงแตงโมพร้อมกับเขียนข้อความด่าเบิร์ดแบบแรงเลยบอกว่ายิ่งกว่าปลิงอีกไอเห็บเนี่ยแหละมีลมหายใจยันจากไปเจ็ดเดือนวันๆเอาแต่เกาะชื่อเสียงแตงโมกลัวแสงไปไม่ถึงหรือไงไม่เคยจะช่วยทวงความยุติธรรมให้แตงโมคนอื่นช่วยกันค้นหาความจริงความยุติธรรมเนี่ยช่วยกันหาให้แตงโมไอ้พวกรักแต่ปากไม่อายไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือไงอันนี้เขาก็โพสต์แบบนี้นะคะโอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ค่ะทำเอาเบิร์ดเนี่ยสุดจะทนจริงๆนะคะเป็นใครก็ทนไม่ไหวค่ะเขาก็มีการแคปภาพของชาวเน็ตคนดังกล่าวเนี่ยที่เข้ามาด่าลงใน ไอ จี ส่วนตัวนะคะพร้อมกับมีการตั้งคำถามถึงแฟนๆที่ติดตาม ไอ จี ว่าไม่รู้จะหาคำด่าอะไร มีคนส่งแบบเนี้ยมาให้ดู งานนี้ค่ะพอโพสต์ลงใน Instagram ปุ๊บ แฟนคลับคุณเบิร์ตจำนวนมากรวมถึงแฟนคลับของแตงโมส่วนหนึ่งนะคะที่ได้มีการติดตามคุณเบิร์ตเขาก็เห็นโพสต์เห็นโพสต์ปุ๊บโอ้โหชาวเน็ตของขึ้นแทนเลยค่ะบอกว่าไม่ทนละส่งคำตอบมาให้เบิร์ดเพียบเลยค่ะบอกว่าเนี่ยด่ากลับไปแบบนี้เลยด่าคนนั้นไปเลยแบบเนี้ยโอ้โหส่งมาให้เบิร์ดเป็นจำนวนมากคุณผู้ชมเอาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะโอ้โหหลายๆคนของขึ้นเนาะเบิร์ดเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกันมันไม่ควรที่จะพูดแบบนี้ถูกต้องไหมคะคือเขาไม่ได้เกาะกระแสหรืออะไรเลยอะเบิร์ดเองเนี่ยถึงกับขั้นออกมาโพสต์ขอบคุณสำหรับทุกคำตอบจากแฟนคลับเลยนะคะแต่เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาส่งกำลังใจให้กับเบิร์ดเพียบเลยค่ะคือระยะเวลามันผ่านไปก็นานแล้วเขาจะโพสต์ถึงแฟนเขาหรือเขาจะคิดถึงแฟนเขา มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะต่อให้เขาไม่ใช่ดารานึกถึงกลับกันถ้าเป็นเราอะเราคิดถึงแฟนเราแฟนเราจากไปมันก็มีการโพสต์คิดถึงเป็นธรรมดาไม่เห็นต้องหิวแสงอะไรเลยถูกต้องไหมคะเอาเป็นว่าอืมก็ให้ผู้ชมพิจารณาเองแล้วกันค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม